ดีครับ Nano OK นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งข้าวกัน เฮ้ยหยอกหยอกเห็นใส่เสื้อนึกว่าพวกแก๊ป พ่อค้ารถ เดี๋ยววันนี้จะไปดูรถกันนะครับ ที่เพชรบุรีนะครับ เป็นรถสตาร์ด้าอีกแล้วนะครับ แต่คราวนี้เครื่อง 2005 เนาะเป็นเครื่อง 2005 นะ เห็นเขาว่าสภาพค่อนข้างดีนะ เป็น ตัวแรกเลย ไฟตาลึกอย่างที่ผมเคยบอกว่ามัน มีมาก่อนจะเป็นไฟใหญ่อย่างที่ผมมีนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวแรกเลย แต่ราคาสูงอยู่ แต่เขาว่าสวย นะครับเขาว่าสวยนะครับ รถอยู่เพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เพชรบุรีกันว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ ถ้าสวยจริงนะครับ ราคาแรงผมซื้อเหมือนเดิมคอนเซ็ปต์ผมสวยนะครับ สวยซื้อนะครับ ขอให้มันสวยจริงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานเลยครับผม ยินดีต้อนรับสู่เพชรบุรีจ้า ไปเดี๋ยวไปดูรถกัน ครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงที่รถแล้วเนาะ ก็รถรวมๆก็ถือว่าดีนะครับ นี่เลยครับ สีสันถือว่าดีนะครับ แต่รอเจ้าของอยู่เนาะ ก็ดูรถไปคร่าวๆก่อน หลังคาบางๆนะครับ ตัวรถก็บางๆนะครับ ก็ทรงก็ตีดี นะ แต่ว่าเดี๋ยวดูเครื่องอีกทีนะครับว่า เครื่องเป็นไงนะครับ รวมๆผมว่าโอเคนะ ครับรถได้บางยางใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันยังไง เนาะ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ น่าจะจบนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูราคา แต่มีคาริบอยอันนี้สูงอยู่นะครับ เจ้าของเขาอยู่โรงพยาบาลนะครับทำงานโรงพยาบาล นะครับรถจอดไว้ไม่โดนแดดด้วย หน้าตาดีอะนะครับรถหน้าตาดี นะ ผสมภาษีขาดไหมเนี่ย เห็นเขาว่า66นะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้มัน65อยู่นะ ก็สรุปว่าผมมองคร่าวๆนะเดี๋ยวรอดูเครื่องนะครับว่า ได้ไม่ได้ยังไงแต่ว่ารวมๆ ผมว่าโอเคนะตรงมันได้นะครับรถคันนี้แพงหน่อยต้องซื้อนะครับแต่เดี๋ยวดูเครื่องอีกทีก่อน นะครับเดี๋ยวรอเจ้าของก่อนนะครับ เจ้าของนะครับรถโดยรวมดีนะครับเครื่องเขาเงียบเลยนะครับ ก็สรุปต้องเอานะครับดูง่ายนะครับรถคันนี้นะครับเครื่องไม่มีเคกเลยนะครับ ก็ ผมว่าโอเคนะดูดิ นะครับต้องซื้อ อย่างนี้ต้องซื้อครับมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยครับ รถใช้งานนะครับสรุปจบไปคันนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับเก็บงานอะไรบ้างเดี๋ยวดูกัน นะครับ ครับสรุปเจ้าสตาร์ด้านะครับ เราก็ได้รถกลับบ้านนะครับ ขับดีนะครับรถคันนี้นะครับเกียร์เกอร์ชิดดีนะครับเฟืองนกเฟืองท้ายดี เนาะ รถแบบนี้นะครับ แพงผมก็ซื้อนะครับ ผมถือว่าแม่งซื้อสภาพเขานะครับถึงจะเป็นตัวแรกนะครับแต่ว่าสภาพมันเหนือกว่า05บางตัวด้วยนะครับเหนือกว่าตัวสุดท้ายบางตัว บางครั้งเราก็ต้องยอมซื้อนะครับ ราคาสูงหน่อยแต่ว่าสภาพมันได้นะครับคนได้ไปผมว่าคุ้มนะครับ คันนี้ก็เป็นสรุปเป็นปี97นะครับตัวแรกงานตัวแรกมัน96นะครับแล้วก็มาตัวนี้97นะครับ ก็ สภาพดีอ่ะหนีไม่ออกครับเห็นรถแล้วหนีไม่ออกนะครับลอนกระบงกระบะ กิฟเลยนะครับ แล้วก็มันคุมแคลิบอยมาตั้งแต่ออกครับเป็นแคลิบอยโบราณแคลิบอยสูงๆนะครับรถไม่เคยทุกหนักเลย นะครับ แล้วก็ขับช่วงล่างแน่นเปี้ยเลยนะครับก็ ใครได้ไปคันนี้ผมว่าไม่ต้องเก็บอะไรนะ พร้อมใช้งานเลยพร้อมลุยเลยนะครับเจ้าของเขาก็ไม่ค่อยได้วิ่งนะครับก็ เป็นทำงานข้าราชการนะครับ อยู่ในโรงพยาบาลนะครับก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับวันๆรถมันก็จอดอยู่กับ แฟลตนะครับเมื่อกี้ผมเข้าไปดูทีแรกก็ รถมันก็จอดอยู่หน้าแฟลตเขานะครับ ก็เห็นรถอ่ะเห็นรถแล้วชอบแหละแต่ราคาเนี่ย มันไม่เหมือนรถบางคันที่ผมหนีเลยนะคือถ้าสภาพกับราคามันไม่ให้กันเนี่ย ผมก็ไม่เอานะแต่คันนี้มันสภาพมันได้อะแล้วมันหายากแล้วสตาร์ด้าที่มันจะสภาพอย่างนี้แล้วอยู่ในราคาหลักแบบนี้นะครับผมมองว่า ผมสู้อ่ะ ไอคนได้ไปก็คุ้มอ่ะเพราะในไงมันก็บางปีแค่ไฟหน้าอย่างเดียวอ่ะ แล้วสภาพมันได้เครื่องเขามันก็เงียบดีนะครับก็ลองดูนะครับเดี๋ยว กลับไปบ้านแล้วผมจะลอง ถ่ายให้ดูอีกทีว่าทำไมผมถึงต้องซื้อนะครับรถคันนี้ในราคาสูงๆแบบนี้นะครับ ก็ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับจะถึงบ้านแล้วนะครับจากเพชรบุรีมากลับมาราชบุรีนะครับ ก็ เดี๋ยวสักพักก็คงจะถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวถึงบ้านยังไงผมมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่ารวมๆของรถเนี่ยทำไมผมถึงต้องซื้อนะครับคันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้รถนะครับเอาไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรนะครับดีๆผมจะมานำเสนอกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับมีอะไรดีๆก็จะมาบอกกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ